Open Floor from CBRE รวมกูรูอสังหา ฟังสบาย ในสไตล์กันเอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Open Floor from CBRE ค่ะ EP นี้ทุกคนอยู่กับกิฟต์ปริยาตันสิริพัฒน์จาก CBRE ประเทศไทยนะคะ กิฟเป็น Workplace Strategist ค่ะ ทำหน้าที่หลักๆก็คือการวิเคราะห์และวางกลยุทธ์ในการจัดสรรพื้นที่ออฟฟิศให้กับบริษัทต่างๆ แล้วก็หาโซลูชันที่เหมาะสมที่สุดให้กับบริษัทนั้นค่ะ ซึ่งวันนี้ Workplace Strategy ของเรามาเป็นทีมนะคะ เพราะว่ามีผู้บริหารจาก CBRE อีกท่านหนึ่งที่จะมาร่วมคุยกับกิฟด้วยใน EP นี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตนะครับ ชาญวิทย์ พสุวัฒน์หัวหน้าแผนก Design Development Consultancy ก็อีกแผนกหนึ่งที่ดูด้วยก็คือเรื่องของ Workplace Strategy แต่ส่วนที่เราจะมาโฟกัสและคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องของ Workplace Strategy
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ต เป็นยังไงบ้างคะกับการ work from home หลายเดือนเลย ช่วงโควิดแรกๆเรายังงงๆนะคะพี่ว่าจะทำงานยังไงกันดี เพราะว่าแปลกใหม่ไปหมดก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้ มาตอนนี้พี่รู้สึกว่าจาก new normal เริ่มจะกลายเป็น norm ไปแล้วหรือยังคะ
พี่ว่าหลายๆคนนี่ปรับตัวไปแล้วนะ ปรับจากช่วง 3-4 เดือนที่เราทำงานwork from home กันมาที่บ้านเนี่ย ปรับกันไปเยอะเลย ช่วงแรกๆก็อาจจะงงๆหน่อย ทั้งเรื่องของการที่เรามี operation ในการทำงานที่เราต้องปรับเปลี่ยนไป หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่มันจะต้องปรับให้มันเหมาะกับการเป็นที่ทำงานใช่ไหมแต่ช่วงหลังๆนะพี่เห็นอย่างเพื่อนพี่บางคนนี่ไปเข้ากลุ่มจัดโต๊ะอะไรนี่คือทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยรู้ป่ะ
ค่ะ <laughs>
คือ transform ที่บ้านตัวเองเนี่ยให้มันมาเป็นออฟฟิศละ
ใช่ วันนี้กิฟเลยคิดว่าเป็นโอกาสดีเลยค่ะ ว่าอยากจะชวนพี่มาคุยเหมือนกัน ว่าการที่เรา work from home อะค่ะ มันเริ่มจะกลายเป็นสิ่งปกติไปละสำหรับเราหลายๆคนอะนะคะ แต่ว่าอยากมองในมุมที่พี่โอ๊ตอยู่อีกเจนหนึ่งด้วยค่ะ ว่าหมายถึงว่าเป็นเจนผู้บริหารอะนะคะ ว่าจะคิดเหมือนกับกิฟไหม เหมือนกับเด็กรุ่นใหม่ไหม แล้วถ้าเราได้กลับมาทำงานในออฟฟิศกันเนี่ยค่ะ กิฟก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าออฟฟิศที่มันจะเป็นสไตล์ next normal ของเราเนี่ยค่ะ มันจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหน หรือว่าบทบาทของออฟฟิศในอนาคตอะค่ะ มันจะกลายเป็นยังไง พี่โอ๊ตมีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
แม่กิฟเดี๋ยวนะอันดับแรกพี่ว่าเราก็ gen ใกล้ๆกันนะเหลื่อมๆกันแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้คุยกันพี่มาในฐานะที่เป็น gen ที่แก่กว่านิดนึงก็เกี่ยวกับเรื่อง work from home นะพี่ว่ามันต้องเทียบกับสิ่งที่เราทำไม่ได้หรือขาดไปในสิ่งที่ work from office เนี่ยมันทำให้ได้คือ work from office อะมันก็มีข้อดีหลายๆอันนะอย่างแรกเนี่ยเรื่องของ productivity พี่ว่าการทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยเนื่องจากมันเป็นพื้นที่ที่มันออกแบบมาเพื่อส่งเสริมให้เราทำงานใช่ไหม มันก็จะมีsupport facility หรือแบบ even การที่เราได้เจอกับเพื่อนร่วมงานคนในทีมเนี่ยมันก็ช่วยให้การทำงานเนี่ยมี productivity ที่มันสูงขึ้น พี่ว่าทุกคนค่อนข้างจะ support นะเรื่องของการที่เราทำงานแบบ face to face เนี่ยมันทำงานได้ดีกว่า ก็ more productive กว่าในเรื่องของการที่เราจะมา catch up มี brainstorming session เพื่อให้แบบมันมี innovation หรือแบบ solution ที่มันดีขึ้นกับ business เนี่ย ตัวออฟฟิศเนี่ยพี่ว่าตอบโจทย์ดีมาก
อืมค่ะ
แต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือสำคัญมากอย่างพี่ก็ต้อง manage ทีมใช่ไหมประเด็นเรื่อง productivity ในทีมเนี่ยจริงๆมัน track ได้มันค่อนข้างจะ in control อยู่แล้วล่ะ
มันก็มีเขา support เนอะอืม
แต่ว่าไอ้เรื่องของการที่มันจะ manage team synergy หรือแบบ relationship ของคนในทีมกันเนี่ยมันทำไม่ได้เหมือนกับที่ออฟฟิศนะมันค่อนข้างจะยากกว่าต้องใช้ความพยายามมากกว่าเพราะว่าปกติถ้าอยู่บ้านเราก็จะต้อง schedule เป็นแบบ call หรือแบบ catch up เรื่องงานใช่ป่ะแต่แบบถ้าอยู่ดีจะมาZoom
อืม
meeting catch up สารทุกข์สุขดิบโดยเฉพาะเนี่ย
เม้าท์มอย <chuckles>
มันก็จะออกจะแปลกๆนิดนึงนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ จะต่างกันถ้าเราทำงานที่ออฟฟิศมันก็จะทำตรงนี้ได้ง่ายกว่า อีกประเด็นหนึ่งที่พี่ว่าหลายๆคนก็อาจจะเจอก็คือเรื่องของ work life versus กับตัว personal life ใช่ไหมถ้าเราทำงานที่ออฟฟิศ หมดวันเราก็โอเคเดินทางกลับบ้าน switch mode มาอยู่ที่บ้านมาเป็น personal life แต่เนื่องจาก work from home เนี่ยมันก็เหมือนกับเอางานมาทำที่บ้านตลอดเวลามันจะไม่รู้หรอกช่วงวันเวลาที่มันจะแบบว่าเปลี่ยนไปของแต่ละวันอยู่ดีๆบางวันนะพี่ทำงานถึงเย็นเฮ้ยค่ำแล้วอยู่ดีต้องกินข้าวเลยคือสวิชจากโต๊ะทำงานไปโต๊ะกินข้าวเลยไม่ได้มี
อืม
transition เลยนะ
<chuckles> บางทีกิฟก็นั่งกินข้าวหน้าจอค่ะ <chuckles> ใช่
เห็นไหมเออเนี่ยมันเบลอกันไปหมดเวลาทำ work from home อะ
อืม
แต่พี่ว่านะจริงๆแล้วเนี่ยพอคิดถึงคนรุ่นใหม่อะที่โตมากับเทคโนโลยีหรือแบบมีสไตล์การทำงานที่ flexible มากกว่าเนี่ย เขาคงไม่ได้ปรับตัวยากอะไรกับตัวwork from home หรอก จริงๆอาจจะชอบแบบมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ารู้สึกได้ทำงานอย่างแบบอิสระใช่ไหม ทำงานแล้วก็มันก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเขาที่แบบอาจจะมี interest หลายๆอย่างใช่ไหมทำหลายๆสิ่งในเวลาเดียวกันคิดว่าอย่างนั้นปะล่ะ
ก็กิฟก็ว่ามันก็มีส่วนถูกนะคะที่คนรุ่นใหม่แบบรุ่นใหม่ในที่นี้กิฟก็รวมไปถึงตัวกิฟเองด้วยนะตั้งแต่20ต้นๆถึง30ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเออคือกิฟก็ว่ามันสามารถทำงาน virtually ได้อย่างสะดวกอะค่ะไม่ได้รู้สึกติดขัดเพราะว่าเราก็ชินกับตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็คิดว่าการทำงานผ่านเทคโนโลยีอะค่ะมันไม่ได้มาลด productivity ของเรามากขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามองอะค่ะ กิฟก็คิดว่ามันก็แล้วแต่เนื้องานของแต่ละคนเนาะพี่เนาะว่าเราทำงานอยู่ในบริษัทไหนเราทำหน้าที่อะไรอย่างใน CBRE เราเนี่ยค่ะกิฟว่าโชคดีตรงที่กิฟไม่ได้ติดขัดกับการทำงานมากนักเพราะว่าการที่บริษัทเนี่ยวัด performance ของกิฟอะค่ะมัน base จากตัว performance ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชั่วโมงการทำงานหรือว่าเวลาการเข้างานอะไรอย่างเงี้ย
อืมอือฮึ
เออซึ่งกิฟก็คิดว่ามันช่วย support เราในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะแล้วบางบริษัทที่เขาไม่ได้มีตรงเนี้ยค่ะการวัด performance อะบางที่เขายังวัดด้วยการแบบว่าเออเราเข้างานกี่โมงตอนเที่ยงไปกินข้าวเที่ยงแล้วกลับมาทันเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยคือให้ลองคิดว่าถ้ากิฟต้องไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะกิฟก็จะรู้สึกเออมันสร้างความอึดอัดเหมือนกัน
อืม
คือจะยกตัวอย่างเล่นๆคือแบบบางทีมีการเม้าท์มอยกันน่ะพี่ว่าแบบเวลาเราทำงานกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะคือเราก็คุยทำงานนะพี่คุยโทรศัพท์คือหรือคุยใน
อืม
call กันอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบตัวเราไม่ได้แตะหน้าจอเราเลยอะแล้วปุ่มในเขียวๆใน Microsoft Teams อะมันก็กลายเป็นว่าเรา away อย่างเงี้ยแล้วก็กลัวว่าเขาจะคิดว่าเราไม่ทำงานเราก็ต้องเขี่ยเมาส์ให้มันขยับอย่างเงี้ยเออซึ่งกิ๊บก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเออเราโชคดีเรามีนายที่ดีอะแต่ถ้าเราเจอนายที่แบบไปไหนทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยเรากิ๊บว่ามันวอแวเหมือนกันนะกับการที่แบบ
เออมันก็ micro manage ไปหน่อยเนาะ
ขยับไปขยับมา ใช่ๆเออพอมันเป็นอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าการที่คนรุ่นใหม่อะค่ะเขาอาจจะมีการใช้เทคโนโลยีในการ support แล้วก็อาจจะอย่างที่พี่บอกอะคืออยู่ที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เขามากกว่าแต่กิ๊บก็ไม่ได้บอกว่ามันถูกเสียทั้งหมดอะนะคะอยากจะลองยกประเด็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะเขามีการอยากจะกลับมาออฟฟิศเหมือนกันนะพี่เพราะว่าเขาเพิ่งเป็นแบบ early stage ของการทำงานอะค่ะพี่กิ๊บรู้สึกว่าเขาอยากจะได้การ develop ในเรื่องของ professional skill เขาอยู่ การที่เขาแบบอยากจะกลับเข้ามาในออฟฟิศอะค่ะเพื่อมาเจอคนมา connect มา collaborate กันแล้วก็มาเรียนรู้วิธีการทำงานกับรุ่นพี่ต่างๆเงี้ยค่ะก็มันก็ทำให้เขาแบบทำงานได้เก่งขึ้นแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ culture ของ community ในบริษัทด้วยซึ่งกิ๊บรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่เขาให้ value อะค่ะมันเลยกลายเป็นว่าถ้าเขามีทางเลือกหรือว่ามี choice หรือ option ต่างๆที่มันตอบโจทย์การทำงานเขาได้อะคือมัน flexible อะคิดว่าน้องๆก็คิดถึงการกลับมาทำงานในออฟฟิศเหมือนกัน
อืมพี่ก็ได้ยินมาพอสมควรเหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ เหมือนกับพนักงานใหม่ๆเข้ามาแล้วเขาก็อยากจะเรียนรู้แบบในหลายๆด้านคือ work from home อาจจะทำให้เขา explore option หรือแบบ knowledge ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยได้ ทีนี้มาดูเรื่อง work from home เนี่ยว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่ามันเป็นยังไงแล้วที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตหลังจากที่เราเหมือนกับสถานการณ์ดีขึ้นเริ่มกลับไปทำงานที่ออฟฟิศกันมากขึ้นเนี่ยจากที่เห็นมาในมุมมองผู้บริหารนะที่แบบหลายๆบริษัทเนี่ยพี่ว่าเขาก็เริ่มเห็นแล้วล่ะว่าสิ่งที่ให้พนักงานทำงานที่บ้านทุกวันเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเกิดจากสถานการณ์บังคับโควิดแต่เขาก็ realize แหละว่ามันก็มีข้อดีเหมือนกันคือไอ้เรื่องของเวลาเนี่ยที่เราได้กลับมาจากการที่ไม่ต้องเดินทางวันหนึ่งชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเนี่ยที่เราต้องเสียไปกับการเดินทางใช่ไหมถ้าสมมุติเรา
อืม อืมบางคน 4-5 ชั่วโมงนะพี่
work from home โอ้ใช่เออ
ถ้าอยู่พระราม2เนี่ยคิดว่าน่าจะ <chuckles>
อันนั้นโหดเลย
อืมใช่
อืมอะแต่สมมุติปกติเราได้เวลากลับมาสัก2ชั่วโมงเนี่ยอยู่บ้านตอนเช้าออกกำลังกายได้นิดหนึ่งก่อนใช่ไหมก่อนที่จะเริ่มงานตกเย็นนะก็ยังมีเวลามาใช้เวลากับคนในครอบครัวเล่นกับลูกบ้างหรือแบบบางคนก็เดินดูต้นไม้จากที่ช่วง
ค่ะ
work from home F มาเยอะแยะก็พี่ว่าหลายๆคนก็ทำเรื่องของเวลาเนี่ยได้ appreciate มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพออย่างนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็ต้องเริ่มคิดแล้วล่ะว่าถ้าสถานการณ์กลับมาเราเริ่มกลับไปทำงานที่ออฟฟิศการทำงานหรือสไตล์การทำงานเนี่ยมันยังจะเหมือนก่อนที่มีโควิดหรือเปล่า
อืม
บางบริษัทที่มีพนักงานเป็นพนักงานรุ่นใหม่เยอะๆใช่ไหม ที่พนักงานเหล่านี้ต้องการตัวเลือกหรือต้องการพื้นที่การทำงานที่หลากหลายมี flexibility ในการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยควรจะต้องมี work from home work style mode แบบไหนซึ่งเทรนด์เหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นเทรนด์ที่หลายๆบริษัทนะทั้งในเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเริ่มพูดถึงแล้วไอ้พวกสไตล์การทำงานแบบ
อืม
hybrid working ใช่ไหม มีการทำงานแบบ
ค่ะ
hybrid กันมากขึ้นแต่การที่เราจะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยจริงๆมันขึ้นอยู่กับเนื้องานลักษณะงานแล้วก็ตัวประเภทของธุรกิจด้วย
ใช่ค่ะพี่โอ๊ตก็กิฟก็เริ่มได้ยินหลายๆบริษัทเหมือนกันนะคะที่พูดถึงเรื่องการปรับรูปแบบสำนักงานให้เป็นแบบไฮบริดกันเยอะขึ้นคือกิฟอยากจะเอาประเด็นนี้มาพูดนิดนึงอะค่ะว่าเรื่องไฮบริดเนี่ยมันคืออะไรเพราะว่าจากที่กิฟคุยมากับหลายๆบริษัทเขาก็ยังมีความไม่เข้าใจในเรื่องของ definition ของคำว่าไฮบริดอยู่แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ยังตีความคำว่าไฮบริดเนี่ยได้หลายรูปแบบคือสำหรับหลายๆบริษัทอะค่ะเขาอาจจะมองคำว่าไฮบริดเป็นเหมือนเครื่องยนต์นะคะที่มีระบบสองระบบผสมกันเลยกลายเป็นว่าพอเขาเอาคำนี้มาใช้แล้วเขาก็มองถึง workplace ของเขาอะค่ะเขาก็จะมองว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องของ location 2 location ให้เลือกระหว่างทำงานที่บ้านหรือว่าเลือกระหว่างทำงานที่สำนักงานอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วอะในมุมของคนที่ทำเรื่อง workplace strategy อย่างเงี้ยกิฟลงลึกไปในเรื่องของ detail การทำงานอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าการทำงานอะมันมี dynamic มากกว่านั้นมัน flexible กว่าแค่ว่าจะทำงานที่บ้านหรือทำงานที่ออฟฟิศดังนั้นเนี่ยพี่เลยคิดว่าการวางกลยุทธ์ในการจัดพื้นที่หรือว่าการทำ workplace strategy ของแต่ละบริษัทอะค่ะมันไม่ควรมองแค่เรื่อง location อย่างเดียวมันควรมองด้วยว่า ควรจะทำงานที่ไหนแล้วก็มีเรื่องของว่าใครทำอะไรทำกิจกรรมอะไรแล้วก็ทำกิจกรรมอย่างนั้นอะอย่างไรกับใครบ้างเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนซึ่งแต่ละบริษัทอะค่ะคือเขาก็ต้องมาเจาะลึกทำความเข้าใจข้อมูลพวกนี้เหมือนกันเข้าใจ nature การทำงานของพนักงานเขาเพิ่มขึ้นด้วยเพื่อที่จะได้มา define ให้ถูกต้องอะค่ะว่าตัว flexible workplace หรือ hybrid workplace ในรูปแบบของเขาอะค่ะคืออะไร
กิฟพูดถึงคำว่าบ่อยแค่ไหนใช่ไหมบ่อยแค่ไหนถี่แค่ไหนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่หลายๆบริษัทที่ตอนนี้เขากำลังคิดอยู่ว่า
ค่ะ
going back to the office แล้วเนี่ยเขาจะเลือก work from home กี่วันถึงจะเหมาะกับตัวเขาเองหรือตัวบริษัทเขา
อืมค่ะ
ซึ่งในการที่เราดูว่าจำนวนวันมันควรจะเป็นกี่วันเนี่ยมันก็จะเป็นตัวกำหนดรูปแบบของออฟฟิศเหมือนกันใช่ไหม มันจะ lead ต่อไปว่าไอ้ฟังก์ชันหรือบทบาทของตัวออฟฟิศเองเนี่ยมันคืออะไร Office Style มันก็จะ reflect สิ่งพวกนั้นออกมา อย่างเช่นสมมุตินะเรามีการที่บอกว่าให้คนเข้ามาทำงานแบบเดิมคือ 5 วันต่อสัปดาห์เข้ามาทุกวันเลย ลักษณะการทำงานก็เหมือนกับว่าเราต้องเข้ามาแล้วก็จะมี fixed desk มีโต๊ะประจำของตัวเอง เรียงกันไปตามแผนก
อืมเหมือนสมัยก่อนค่ะ
เหมือนสมัยก่อนใช่ไหมเป็นแผนกที่นั่งทุกๆคน
อืม
แล้วก็มีหัวหน้าแผนกนั่งอยู่ตรงนี้แผนกหนึ่งต่อไปเป็นเซลล์ต่อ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 ไป
อาใช่ <chuckles> แผนกใครแผนกมัน
แผนกใครแผนกมันมันก็เหมือนกับเป็น
อืม
organization chart แบบหนึ่งบน floor ใช่ไหมแต่ว่า
อืม
สมมุติว่าเราปรับเปลี่ยนเราดูแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย work from home เนี่ย 1-2 วันมันก็เหมาะสมกับ organization เรา ฉะนั้นแปลว่า 1-2 วันเนี่ยที่เราอยู่บ้านทำงานเนี่ยเรา likely ว่าเราจะทำงานในสิ่งที่เราทำได้ด้วยตัวเองทำของตัวเองอยู่ในบ้านของเราเอง
อืม
เราจะเข้าออฟฟิศก็ต่อเมื่อมันมีเหตุจูงใจให้เราอยากจะเข้าไป เช่นเข้าไปเพื่อ brainstorm งาน หา solution ดีๆ ไป catch up เพื่อนร่วมงาน หรือแบบไปคุยกันแล้วเพื่อให้มันเกิด productivity แบบที่เราทำเองที่บ้านไม่ได้
คือออฟฟิศมันต้องทำยังไงก็ได้ให้สามารถขุดเราออกจากบ้านได้คือขุดเราขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวแล้วอยากจะออกจากบ้านบ้างอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ มันก็ต้อง attract เราออกไปให้ได้
อืม
ฉะนั้นออฟฟิศแบบเนี้ยมันก็จะเรียกกันไปว่าเป็น office as a attractor
อืม
ซึ่งลักษณะโมเดล Office Type แบบซึ่งตะกี้คุยมา2แบบนะมันก็จะมีแบบอื่นด้วยเนี่ย วันหลังมาคุยกันใน detail แล้วกันว่าแต่ละแบบมันเป็นยังไงมันก็คงต้องลงลึกเหมือนกัน
เท่าที่ฟังดูก็รู้สึกมันก็น่าจะมีหลายๆรูปแบบให้แต่ละบริษัทเนี่ยเลือกเอาไปปรับใช้แล้วก็เท่าที่ฟังพี่โอ๊ตพูดดูเนี่ยที่บอกว่ามีการต้องวางรูปแบบของออฟฟิศเนี่ย base จากการเข้ามาทำงานเป็นจำนวนวันคือกิ๊บพอฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์ในเรื่องของ flexibility ของการทำงานของพนักงานเหมือนกันแล้วก็มันจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่อง flexibility อย่างเดียวด้วยนะคะพี่คือถ้าเกิดว่าการที่เราสามารถที่จะแบ่งช่วงเวลานึงเนี่ยไปทำงานที่บ้านได้ มันก็จะทำให้พื้นที่การที่เราเช่าออฟฟิศในปกติเนี่ยค่ะมันสามารถที่จะลดลงได้ด้วยแล้วก็
อืมใช่เลย
การใช้พื้นที่อะมันก็จะ lean ขึ้นแล้วก็ utilize ได้ดีขึ้นซึ่งคิดว่าเป็นอะไรที่บริษัทณปัจจุบันเนี่ยเขาโฟกัสเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะในเรื่องของ cost saving รวม
อืมใช่สถานการณ์ตอนนี้มันก็ยิ่งต้องคิดเรื่องของแบบ business operation ด้วยใช่ไหมว่ามันจะ save cost ยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็นอกจากในเรื่องของ cost อะค่ะพอกิ๊บรู้สึกว่าพอเรามีเรื่อง Data ในมืออะเวลาเราเก็บข้อมูลเรารู้ว่าพนักงานเราทำงานยังไงทำงานบ่อยแค่ไหนทำอะไรกับใครบ้าง พนักงานเราบริษัทเราเนี่ยก็จะเข้าใจ nature องค์กรตัวเองด้วยทำให้มีการวางแผนการจัดฟังก์ชันต่างๆข้างในออฟฟิศได้เหมาะสมขึ้นได้ละเอียดขึ้น แล้วก็จะได้ตอบโจทย์วิธีการทำงานพนักงานที่มันเขาเรียกว่า Agile มากขึ้นได้ดีขึ้นด้วยอะค่ะ
อืมซึ่งอันนี้จริงๆก็ lead ไปถึงเรื่องของretention ก็จริงนะเออพี่เห็นด้วยเลยแหละอย่างตะกี้เกี่ยวกับเรื่องของ Data เนาะซึ่งมันจะเป็นตัวที่จะมาช่วยให้เราตัดสินใจ สิ่งที่back up decision ที่เราจะตัดสินใจลงไปว่าบริษัทเราควรจะ move ไปในลักษณะออฟฟิศรูปแบบไหนที่มันตอบโจทย์กับตัวเองใช่ไหมเพราะมันไม่ได้มีอะไรตายตัว คือมันไม่ได้แปลว่ามันจะ one size fits all เนอะมัน
อืมค่ะ
สิ่งที่บริษัทหนึ่งทำแล้วสำเร็จกับไอ้บริษัทอื่นที่จะทำตามโดยที่เขาไม่ได้แบบมี data ศึกษาข้อมูลเชิงลึกเนี่ยมันไม่ได้แบบ adapt ได้เหมือนกันทั้งหมด
มัน อืมใช่ค่ะ
แต่อย่างน้อยนะถ้าในอนาคตเราflexible ในเรื่องของการทำงานทั้ง work from home หรือว่าในออฟฟิศแล้วเนี่ย บทบาทของตัวออฟฟิศเนี่ยมันก็จะมีที่มันมีอยู่เนี่ยมันก็ต้องทำหน้าที่ของมันในการที่จะดึงดูดให้คนเข้ามาให้ได้ ให้มันเห็นประโยชน์เห็นข้อดีนะว่าฟังก์ชันของออฟฟิศเนี่ย มันตอบโจทย์การทำงานของทุกๆคนใน organization นะมันถึงจะเรียกว่าเป็น next normal จริงๆสำหรับตัว workplace ในสมัยใหม่
EP นี้กิฟก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้รับรู้ถึงความสำคัญของ Workplace หรือพื้นที่การทำงานกันมากขึ้นแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีแค่คอมหนึ่งตัวแล้วจะทำงานที่ไหนก็ได้เสมอไป เพราะว่าถ้าเรามีพื้นที่ทำงานที่ดีเนี่ย นอกจากจะช่วยจุดประกายในการทำงาน ต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ ก็ยังช่วยเพิ่มในเรื่องของ productivity ของการทำงาน แล้วก็ทำให้องค์กรได้เติบโตอย่างมั่นคงในระยะยาวด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่า Hybrid Working จริงๆ แล้วมีกี่แบบ และสามารถปรับใช้กับออฟฟิศของเราและวิธีการทำงานของพนักงานได้ยังไงบ้าง EP ที่ 8 ห้ามพลาดนะคะ กิฟจะมาเจาะลึกให้ฟังเรื่องชนิดของ Hybrid Working ค่ะ ก็สุดท้ายขอขอบคุณทุกคนที่รับฟัง Open Floor from CBRE Podcast รวมกูรูอสังหา ฟังสบายในสไตล์กันเองใน EP นี้ด้วย พี่โอ๊ตมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มีครับก็อยากจะขอฝากให้ติดตาม CBRE Thailand Podcast ฟัง Insight จากตลาดอสังหาได้ทั้งทางSpotify YouTube Apple Podcast และ Google Podcast ด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Open Floor from CBRE รวมกูรูอสังหา ฟังสบาย ในสไตล์กันเอง